สำบายดีพี่น้อง
มามากินข้าว
พ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิม วันนี้เมนูมะเขือ
กับซุปหน่อไม้กินข้าวแล้วจะออกเดินทางพี่น้อง
มื้อนี้ เกือบสิเป็นมังสวิรัติ คันบ่มีนี่มาแจม ก้อยมะเขือ
ค่อย
ก้อยอีหลีเนาะ แปลสิบ่ได้หยัง
ทุบจนว่ามุน ทุบค
มันกร่อบ
อยๆก็มุน
นี่มันหนักนะ
ขาดข้าวคั่ว เดี๋ยวรถใคร
เปียก
คือดังกัน
เก้าเลยนะเรา เก้าแล้วไม่ดังแต่เองไม่เกี่ยวเจ้า
อืม เดี๋ยวบ่ดังเด้อ
บักเขียพี่น้องบักเขียบักเขียเก็บมาเดี๋ยวนี้ไม่ไม่หมัดหมาด
มีซุปเหมือนไรสุดยอดเลย
หวาน
คิดว่าอีเจ้า ยำคุ พวกจะรับหน่วย ทำไปเก็บปุ๊บเนี่ยพอแล้วยายพอแล้วเจ้า บ่พอแล้ว พูดกัน
อืม
เมื่อไปไถ นากับ อีสมบักเตา อีไหลไป โอ้ยอีแม่ พอลืมเบาให้เจ้าฟัง อีนางน้อยบ้าน อีเตียงบ้าน ข่อยห้องว่าฉันข่อยบ่ได้ห้องใส่ลูกใส่หลาน โอ้
<laughs> เป็นตะปลูกอยู่เราจะไปเก็บกิน
อันนี้
จงไว้ใจมันเหลียง
มันมีต้นหนึ่งหยาบอยู่ดิ
นั่นแม่กล้า
หืม
มีต้นหนึ่งหยาบอยู่ดิ
มีต้นหนึ่งหยาบ
อืมอืม
ต้นหนึ่ง
อืม
ก็กินหน่วยหนึ่งหยาบ
แม่กล้าไว้ห้างของคุณแล้ว
เอาต้นหญ้าไปซับทิ้ง
สิได้จับทิมอยู่มันสิ
<laughs> อืม
อืม
หาต้นกรอบๆ
กินหน่วยหนึ่งว่าหยาบ
อืม
อืมเอามาขายก็ได้ขายเลย
อืม
แต่ว่าคนบ้านเฮาหลายหลายคนบ่รู้จักอยู่
บ่ค่อยมีแล้ว
อืม
กล้าแล้ว
หือ
กล้าเกิดอยู่
บ่ค่อยมีเด้บักเขือคืน
แต่ว่าสิไปเสียหญ้าแล้วก็สิเอาปุ๋ยหมากใส่ปุ๋ยหมากได้ใส่ เล่าได้ดก ซุ่ม เสียคืนบ่ได้ใส่ คืนพลอย ใจอีนางพาไป
ข้าวโพดเจ้า
ใกล้ตอนเบิด
หญ้ากำลังขึ้น
เกิดบ่
เกิดอยู่แต่ว่าหญ้า
ที่
เออบ่
ส่วนกลับมาแต่ลำนั่น
ยาก
บ่เห็นต้นข้าวโพด
โอ้ยสิสุกข้าวเดียวเท่านั้น อาทิพาชมพู่ปอกบักทั่วดิน
อืมปอกกลับมาสิ
อืมเราไว้กลับมาจะไทยยกล่อง
ฉันคิดว่าสิไปไถยกร่องปลูกให้
อืม แล้วก็ เดือนสิบได้ใส่ข้าวสาก
เอ้ย
ได้ลูก
อืม
คักแท้ว่ะ
เอ่อเขาเจ้าปลูกยามนี้
นั่งอยู่ซื่อออกกล้องเด้ ออกกล้องเด้ ก็จะมาโวยวายบ่ได้เด้
มาแม่นางเปิ้น
แล้วก็
ไปกินรุ่นหมู่แม่ก็ได้กับชมพู่
ซีนหลาย เนาะ
อืมอืม
เนี่ยหลาย
เนื้อลายแล้วกรอบด้วย ตอนนี้ก็มีความสุขดอกพี่น้องเนื้อกินบ่จำเป็นต้องหาหรูหาหราบ่ต้องหาเหลาดอก
นี่ยังแซ่บ แต่ว่าเมนูพิเศษนั่นโดนๆกินมันจั่งแซ่บ
กินบ่อยไม่ได้ เปลืองเงิน
แต่นี่ยังมา แต่กี้ยังกินคาบเดียว
ไปถ้าไปเกียบักบัวนะ
บ่บ่ซื้อเอา
ไปปิ้งโครงไก่ให้มันก็ได้
ยามมื้อเช้า
อืมเจ้า
ซื้อตับมันกินดี
ไม้ละสิบบาท
มันก็ซื้อให้ห้าสิบบาทเหมาไม่ง่าย
แม่น
เหมาไม่ง่าย
ซื้อให้ห้าสิบบาทเลย
ปาน อืม ไม่ละสิบบาท
<laughs> เหมา ซื้อให้บักบัวมื้อนั้นห้าสิบบาทปะนะ
มันมีเท่านั้นเนาะ เอาหมดเลย
แม่น อืมหยาบ
อืมอืม
ซุ่มเปียกบาง แม่น
ง่ายๆพี่น้องแค่เอาทุบๆแล้วก็ล้างน้ำจักหน่อย ล้างน้ำคืนมันออก ก็ใส่ น้ำปลาผงนัวบีบมะนาวใส่ เติมข้าวคั่วจักหน่อยหนึ่ง กินกับข้าวได้เลยบ่ต้องนั่น
ห่วย กับซอยบักพริก
อืม
ผู้มัก
ผู้หมัก
ซอยบักพริกหน่วยใส่
สูตรเด็ดเลย อย่า ปาก หืม หืม ใส่กับบักเขียขัวกับบักเขีย <laughs> ตัวนี้สุก
อีจังมันมักตำใส่บักหุ่งตั่ว อย่าเพิ่น อืม นั่นล่ะ
บักพุกมันก็ใหญ่นักแต่พุกอืม
ยัง
อืม พี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆซุปหน่อไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อไม้มาใส่ปุ่มเลยเห็น
อยู่สวนเจ้าของ
ส่วน
น่ะ หวาน หวาน
ห้อยคนสับอยู่
อืมคุ้มนั่นละ
ยายว่าเจ้า แต่ว่าสับขานี่ก็ยังอยู่ สับไปเบิดเขาสิมาลักกิน
คุ้มนั่นล่ะ
เป็นอย่างดอกปันกันกินไป
ที่เอาหน่อไม้อันนี้ไปปลูกอยู่จักสองกอ หน่อไม้เลี้ยงนะ แบบหน่อไม้เลี้ยงนะ เออปลูกไว้สูงมั่ง รดน้ำมันได้กินตลอดเด้ เราบ่ต้องจงไว้หลาย ลำมันน่ะ ตัดเลย
น้ำ
มันใจมันก่อใหญ่
ป้าสมก็
มันนี่ยาก
บ่เป็นตาจงหลายลำ บ้านย่างสามลำ หมู่นั้นมันก็ออกไป
แม่นเขาเจ้าบ่จงไว้หลายดอกสามสี่ลำเขาเจ้าจงไว้
อืม อืม
สามสี่ลำห้าลำ
มาพี่น้องมา มากินข้าวน้ำกัน กินแล้วจะได้เดินทาง
เอา
เอาไป
ลาพี่น้องเด้อ
เอา คลิปนี้ไว้สมิสก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวกินข้าวยิ้มๆเจอกันที่
ใจบุญ
ตลาดยังเกาะตลาดไร่วะยังเกาะ พัทยา
อ๋อเราเคยบ่เคยไปติ
เอาอืมเอาเลย มาคลิปนี้ไว้สมิสก่อนพี่น้องพบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง